ก็ปกติเป็นเส้นเลือดฝอยแตกนะคะ ก็มีเบาหวานความดัน
ค่ะ
ไขมันในเลือด ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงกลับมา
แล้วจากนั้นก็คือมาเจอผลิตภัณฑ์เอโดซีก็เลยสั่งซื้อ
ค่ะก็เลย ค่ะ
มากินมาทดลองกินดูนะคะค่ะซึ่งพี่วีรยุทธ์เนี่ยซื้อไปหนึ่งขวดนะคะค่ะ
พอได้ทานตัวนี้ไปก็จะยกเท้าขึ้นได้ เดินได้ไกลขึ้น
ครั้งละสิบหยดนะคะแต่ก่อนหน้านี้ยกแบบนี้ได้ไหมเอ่ย
ก็ ยกไม่ค่อยได้ครับ
ยกไม่สุด
อ๋อ อันนี้ถือว่าสูงมากเลยนะคะ ค่ะ เท่ากันเลยทั้งสองข้าง แล้วแล้วมือล่ะคะกำคลายมือก็ได้ปกติ
ก็ กำได้ได้ปกติครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่วีรยุทธ์ช่วยเดินให้เราดูอย่างนี้นะคะ
กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก็ดีขึ้นนะคะ ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ